ปีมะโรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงชะตาจะเป็นยังไง มีดาวดีจรอย่างไร ดาวอัปมงคลหรือดาวที่เป็นอุปสรรคจรไง เรามาฟังกันครับ ก่อนอื่นดวงดีหรือดาวที่ดี ปีนี้มีสองดวงใหญ่ๆที่ส่งเสริมพลังแรงๆเลย ดวงที่หนึ่ง ดาวโป๊ะฉอ ดาวดวงนี้โดดเด่นส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศและหน้าที่การงานนะครับ คนที่มีหน้าที่ตำแหน่งอยู่แล้วก็จะมั่นคงนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีตำแหน่งก็จะมีโอกาสได้ตำแหน่งที่ดี ค้าขายก็จะมีโอกาสพลิกสถานการณ์ให้ดีกว่าปีเดิมขึ้น อันนี้คือดวงดาวที่เป็นมงคล อันที่สองเทียงก้อย ดาวฟ้าขี้คายปัญหา คนที่เคยมีปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้ในปีเก่าๆ ปีนี้จะมีหนทางและมีเส้นทางสู่การแก้ไขปัญหาในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นคดีความ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ จะก่อให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตครับ ส่วนดาวที่เป็นอุปสรรคนะครับ มีสามดวงย่อยๆ แต่สามดวงนี้ก็ส่งผลที่ห้ามประมาท ดวงที่หนึ่ง ดาวเทียงเก้า หรือสุนัขฟ้า ดาวดวงนี้ก่อให้เกิดเรื่องอุบัติเหตุ งดงานศพ ระวังเรื่องของการสูญเสีย ญาติผู้ใหญ่หรือคนที่เรารักที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะปัญหาสุขภาพของเราด้วย ดวงที่สองนะครับ เป็นดาวเดียวดาย ส่งผลให้ดาวมีความเหงา นะครับ และระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว ดาวดวงนี้ เป็นอีกหนึ่งดวงถึงแม้ไม่ใหญ่ แต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับ ดาวดวงที่สาม หัวยิ้ม หรือว่า เป็นดาวที่ส่งผลให้ระมัดระวังการใช้สิ่งของมีคม เครื่องจักร หรือตลอดจนการใช้สิ่งของต่างๆ การเดินทางต่างๆ อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัด เรื่องของสุขภาพ ตรงนี้ที่เข้ามาจร แต่ไม่ใช่เป็นดวงดาวใหญ่ นะครับ ไม่ต้องตกใจ ทั้งสามดวงนี้ มีวิธีแก้ความเหนื่อยต่างๆ จะลดน้อยลง แต่โครงการใหญ่จะมีเสริมขึ้นนะครับ มีโอกาสได้ทำงานที่เป็นมงคลกับชีวิตนะครับ โดยเฉพาะในดวงชะตาในปีนี้หาโอกาส มาขอพรนะครับนำรายชื่อมาฝากดวงกับพระไพศาลคุณพระเจ้าให้เกิดความเป็นมงคล นะครับ จุดตะเกียงบูชา เสริมมงคลแสงสว่างให้กับดวงชะตาชีวิตของเราที่พุทธาจีเต็กลิ้ม กับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม กับองค์ชัยสิงเอียะเทพเจ้าแห่งเงินตรา ให้การเงินของเราที่ดีจะได้ดีมั่นมั่นคง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะตั้งแต่ต้นปีจะคุ้มครองตลอดปีนะครับ สิ่งที่คนที่เกิดในปีมะโรงควรจะตระหนักไว้และไม่ควรประมาท หนึ่ง ปีนี้ต้องระวังเรื่องของการดูแลสุขภาพญาติผู้ใหญ่ สอง ระมัดระวังความสัมพันธ์ระหว่างผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาและผู้ที่เราเคารพนับถือ อันที่สามนะครับระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ เพศภัยอันเล็กน้อย และเรื่องสุขภาพในเรื่องของการผ่าตัด สิ่งต่างๆ หาโอกาสตรวจสุขภาพก่อนที่เราจะต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่ สามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดครับ ขอให้คนปีมะโรงมีความสุขความเจริญโชคดีเฮงๆขอข้อครับ